สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาพูดถึงการปิดรูปคนที่มุมจอด้านล่างตรงนี้นี่เเห็นไหมเนี่ย ผู้กันไปไม่ถึงโอเค ผู้กันไปไม่ถึงที่มุมจอด้านล่างขวามือเออนะอันเนี้ยจะมีรูปตัวคนกลางแขนกลางขาอยู่กลางขาไหมน่าจะกลางหน้านะโอเค อันนี้อธิบายก่อนเราอยู่ในเครื่อง ซัมซุง A ห้าสิบ เพราะฉะนั้นเนี่ยต้องบอกว่าเอาหลักการนะพี่นะหลักการก่อนเอาเอาหลักการให้ชัดเจน สัญลักษณ์นี้เป็นสัญลักษณ์ที่เกี่ยวกับโหมดของ ช่วยเหลือคนที่มีความบกพร่องทางสายตาอาจจะอะไรอย่างเงี้ยรู้สึกมองไม่เห็นมองไม่ชัดแล้วต้องการปรับอะไรบางอย่างคืออันนี้เป็นเมนูทางลัดให้สามารถปรับฟังก์ชัน ในหน้าจอให้เป็นอย่างที่ต้องการแล้วเปิดปิดจากตรงนี้ได้เลยกดจึ๊กเปิดปึ๊ดอะไรอย่างเงี้ยนะอ่าเพราะเวลาเวลากดนี่บางทีมันก็ไม่รู้สึกถึงถึงถึงการเปลี่ยนแปลงว่ามันจะเปลี่ยนในบางจุดแต่ไม่ได้เปลี่ยนบางจุดนะอ่าบ่าอ่าเราไปดูกันว่า แล้วอยู่ตรงไหนล่ะก็อยู่ในโหมดเกี่ยวกับพวก Talkback อ่ะเออนะอ่าเราไปดูกันอันนี้เนี่ยก็ต้องเข้าไปในตั้งค่าอันนี้พี่ต้องหานะด้วยเหตุผลก็คือสัญลักษณ์นี้ไม่ใช่สัญลักษณ์ที่ เปิดเฉพาะบางอย่างหรือปิดเฉพาะบางอย่างคือมันมันได้หลายๆอย่างแต่ว่ามันเลือกได้โอ้อธิบายไม่ถูกเว้ย มันเลือกได้จาก เออเขาเรียกอะไรมันเลือกได้จากฟังก์ชันหลายๆฟังก์ชันแต่มันเลือกได้ทีละฟังก์ชันไม่ได้เลือกได้ทุกฟังก์ชันอ่ะอ่าโอเคไปเราไปดูกันเถอะเข้ามาในตั้งค่าแล้วก็เลื่อนลงไปข้างล่างเอาไปให้สุดเลยนะพี่นะ อันนี้อยู่ในเครื่องนี้ก็สุดสัญลักษณ์เดียวกันเลยเห็นไหมอ่านสัญลักษณ์แบบเดียวกันเลยคนกลางแขนกลางขาเนี่ยอันนี้เป็นโหมดการช่วยเหลือการเข้าถึงกดเข้าไป มันจะหมู่ในโหมดของการนี่ การเสริมการมองเห็นเออนะเท่าที่กดเท่าที่กดดูนะเอออย่างอื่นไม่เห็นแฮะอ่าช่างเถอะ อันนี้เราบอกว่า มันอยู่ในโหมดเนี่ยเหล่านี้เนี่ยอ่ะอย่างมดความตัวอักษรความเข้มข้นสูงเนี่ยนะถ้าเกิดเรากดตรงรูปคนใช่ไหมอ่าเรากดตรงรูปคนปั๊บมันก็จะปิด เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมอันนี้เรากดรูปคนนะไม่ได้มากดตรงนี้อ่านะอ่าเรากดรูปคนอีกอ่าสมมติเราไปกดรูปคนอีกทีหนึ่งมันก็จะเปิดขึ้นมาอ่าอันเนี้ยพี่ลองมาทดสอบจากตรงนี้ได้นะอ่าเพื่อเข้ามาในหน้าต่างนี้แล้วเนี่ยพี่จะเห็นว่าการกดรูปคนเนี่ยอะไรมันเปิดอะไรมันปิดอ่าอ่าแล้วพี่จะปิดมันก็เข้าไปในตั้งค่าตรงนี้อ่ะกดที่ตัวอักษรแถวๆตรงนี้นะนะพี่นะไม่ใช่ไปกดตรงนี้นะแค่เปิดปิดโอเคอ่ะมากดเข้าไป กดเข้ามาแล้วก็จะเห็นโหมดนี่เห็นไหมทางลัดตัวอักษรความเข้มข้นสูง ก็กรุณาปิดถ้าจะไม่ใช้ก็ปิดอันนี้ซะก่อนโอเคไหมปิดทางลัดปั๊บก็จะสังเกตเห็นว่ารูปตัวคนที่มุมขวาด้านล่างตรงนี้หายไปแล้วโอเคไหมแล้วค่อยปิด ปิดอะไรอ่ะปิดฟังก์ชันการเข้มข้นสูงออกไปอืม ไม่ปิด <laughs> โอเค แล้วกดย้อนกลับออกมาอ่าอันนี้ก็แค่นั้นเองไม่มีอะไรมากมายทดสอบให้ดูสมมุติเราเปิดอะไรอันมันจะเปิดได้ไหมอ่าเราผมลบเข้าไปความเข้มข้นสูงเปิดฟังก์ชันนี้ขึ้นมา เขาก็จะบอกว่าจะมีรูปตัวคนอยู่ตรงนี้นะเออแล้วก็ตรงนี้เข้าใจแล้วกดเข้าไปอ่าแตะแล้วมันจะเปลี่ยนนะอ่านี่ เสร็จแล้วเราก็แตะปุ๊บมันก็เปิดถูกไหมอ่าแตะปุ๊บมันก็ปิดถูกไหมอ่าลองย้อนออกมาอ่าแล้วเราลองไปเปิดอันอื่นมันมีนะปุ่มไฮไลท์เนี่ยอ่าเป็นปุ่มไฮไลท์อย่างเงี้ย อ้าวพี่เดี๋ยวดิ <laughs> ทำไมไม่มาแล้ว <laughs> นี่แน่ เออ แค่เปิดปิดเหรอ อ่าการกลับสีอ่ะพี่เลือกการกลับสีไฮไลท์ไม่มีเหรอ อ่าสมมติเราเปิดอันนี้ขึ้นมาอีกสักอันหนึ่งล่ะอ่าอ่าดูที่เปิดได้ไหม เขาก็บอกว่ากดที่อันนี้ อ่าอันนี้เหมือนกันนะแล้วก็อ่าเนี่ยเข้าใจอ่าเรากดเข้าใจ เข้าใจสิโอเคแล้วเรากด ย้อนออกมาแล้วเรามากดรูปตัวคนอีกสักเที่ยวหนึ่งว่าจะเกิดอะไรขึ้นอ่ากดรูปตัวคน เขาก็จะถามว่าเราจะเอาโหมดไหนเอาแบบอักษรความเข้มข้นสูง หรือว่ากูกันเราไม่ทำงาน <laughs> โอเค หรือว่าการกลับสีเขาก็จะให้คุณเลือกหรือจะแก้ไขเมนูทางลัดอะไรเขาก็จะให้เรากดอ่ะเราก็กดแก้ไข อ่าเขาก็จะมีเรื่องอะไรบ้าง โอ้โหโอ้โหโอ้เดี๋ยวนะ โอ้โห เพียบเลยเพียบเลย เพียบเลยอันนี้โอ้ช่วยเหลือการเข้าถึงถ้าเราติ๊กถูกติ๊กถูกขึ้นมานี่มันมีเพียบเลยนะโอ้โหพี่เอ๋ยปฏิเสธไปเดี๋ยวโอ้โหเยอะเอ้ย เออเยอะเยอะอ่ะแต่ถ้ามันขึ้นคำว่าแก้ไขแล้วพี่กดคำว่าแก้ไขแล้วเข้ามาตรงนี้ได้พี่ก็แค่เอาติ๊กถูกออกเนี่ยเอาติ๊กถูกข้างหน้าออกมีอะไรพี่เอาออกให้หมดไปเลยไหมแล้วออกหมดมันจะเกิดอะไรขึ้น อ่าเอาออกหมดก็สังเกตว่ารูปอักษรตัวคนก็หายไปอ่าเลือกปุ่มการเข้าถึงการใช้งาน โอ้โห พี่เอากันเยี่ยงนั้นเลยหรือ <laughs> โอ้ไม่คิดว่าเยอะขนาดนี้โอเคช่างมันเถอะ <laughs> พี่ลองเข้ามากดดูอ่าอันนี้อ่าน่าจะได้บทสรุปละอันนี้เป็นฟังก์ชันหรือเมนูในการ เข้าถึงโหมดที่เกี่ยวกับการมองเห็นการได้ยินอะไรอย่างเงี้ยของเครื่องที่เหมือนกับพวก talkback อะไรเงี้ยแล้วนั่นแหละเออ อ่ะช่างเถอะประมาณเนี้ยอ่าอันนี้ก็ลองเข้าไปเปิดดูจะอยู่ในโหมดนี้อ่ามันไม่อยู่ในโหมดอื่นจะสังเกตว่าโทรศัพท์คุณน่ะ ในการตั้งค่าเนี่ยมันจะมีโหมดเนี้ยโดยเฉพาะเข้าไปในโหมดเนี้ยน่าจะแคบลงอ่ะมันไม่ได้อยู่ในโหมดอื่นหรอกเขาไปไล่ไล่หาดูก็อยู่ประมาณอย่างที่เห็นน่ะเอาดูเทียบเทียมเป็นตัวอย่างกันละกันจะบอกให้ อย่าบอกให้ไปทำในเครื่องยี่ห้ออื่นนะทำไมอ่ะโอเป้ผมไม่ได้มีเครื่องทุกยี่ห้อแล้วซื้อทุกยี่ห้อก็เป๋าก็แห้งตายเลย ไม่ได้ดิไม่ได้ไม่ได้ได้ประมาณหนึ่งดูเทียบเคียงเอาเถอะเออมันไม่ไม่น่าจะต่างกันมากนักเออน่าจะใกล้เคียงกันแหละเออดูเดาๆอันนิดหนึ่งก็จะพอได้เลย เอามาฝากกันประมาณนี้แหละแล้วค่อยเจอกันในคลิปต่อไป ขอบคุณครับ